Tomtarna
เลิกจากงานวานไถ จะลอยมาลัยไม่หาน มามากินข้าวไปหนึ่งนะลูกนะ กินข้าวสิละแม่ลูกพ่อของสิพี่น้องบ่เป็นจู่ๆ อุ้ยข่อยอยากพวกเจ้าเห็นชีวิตครอบครัวข่อยก็อยู่จั่งซี้ละซุปหน่อไม้ที่เห็นบ่นึงล่ะค่ะ เห็นไปซุปหน่อไม้มีอีหยัง เอาก่อน มีผักลิ้นฟ้าบักลิ้นฟ้าเอาอีกก็ได้ค่ะบักลิ้นฟ้าแล้วบักสะตอ บักแข้ง บักแรดไอ้หมากแรดิดหมากแรดิดมันสิออกเฟี้ยนๆขมๆหมากผักไส้แล้วก็หอมบัวนี่แหละ กินซ้ำนี่ล่ะ มื้อนี้อยากกินหมากลิ้นฟ้า พี่สุนิสาเอาของเอามาให้ fanclub นะคะ พี่สุนิสาเอาหมากลิ้นฟ้ามาให้อยู่เมืองสวีเดนน่ะย่างขี่ก็บ่ได้กินมันบ่มีดอก พี่น้องอันนี้ fanclub ข่อยเพิ่นเอามาให้โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆได้ใหญ่เด้อ น้องไม่ส่ง มันจะจือบ่ประเทศเนี่ยโอ้ย ทั้งสมทั้งเผ็ดโอ้ย หมกแข้ง รสชาติมันก็ ถ้าคนบ่กินผักก็ คายออกกันเลยพี่น้อง หมกสตอ ก็แซ่บ ยาดิด หึนๆ fanclub บอกระวังหนอนมันมีหนอนพี่น้องมันบ่มีหนอน ไม่ใหญ่ไปเด็กบ่มีหนอน มันสตอ ลิ้นปาก รสชาติเป็นไงบ้างค่ะขม คนบ่กินผักก็อย่าไปกินเด้อ อีหลีมันขม นี่ก็ส้มผักเฮ็ดเอง สะตอลิ้นฟ้า หัวข่า สะตอลิ้นฟ้า ทั้งขมทั้งเหม็น หัวข่า หัวข่าทั้งหึน ต้มผักพี่น้อง ถ้าพูดถึงสรรพคุณ ผักไทยบ้านเฮา บ่อึดบ่อยาก ผักกิน ฮอดบักแข้ง ฝรั่งบ่มีเด้อผักแข้งพี่น้อง บักลิ้นฟ้าก็บ่มี สะตอ 3 เม็ด กินเหม็นแล้วแซ่บ ได้กินของเหม็นแล้วมีแฮง มีความสุขที่ได้กินผักแบบนี้ ได้กินแบบนี้ค่ะ ดีใจ มีความสุข ผักมะระขี้นกกับมะเขือตอ โอ๊ย หัวข่า เอ้า มันก็แข็งแต่สู้ ห่าง บ่ได้สู้กับพระเจ้าดอก สู้กับมัน หัวข่า หัวข่าอ่อนก็มีเด้อพี่น้อง มื้อนี้จัดเป็นหัวข่าแข็ง สะตอ
Mama, no, nothing. Okay, Mama.
โอเคค่ะ
Mama.
ต้มผัก อาหารก็สิเป็นจานเดียวนี่แหละค่ะ อยู่เมืองนอก ต่อ
ไม่ที่จะให้ส้มตำ
ไม่ส้มตำค่ะ
Mamma, det här är ส้มตำ
เนี่ย
Jag vill äta เผ็ด
ไม่อิ่มแล้ว ไม่อิ่มแล้ว
Nonna อิ่มเลย också.
ไม่อิ่มแล้วค่ะลูก
Nonna äta.
เนื้อแอตตา มาแข่ง เซ็ตปากบอก หมดแล้วพี่น้อง เขาย่างครึ่งหนึ่ง หมดสตอ เขาเล่นปาก นี่อีกแล้ว บ่ต้องมาห่วงปากเขาเด้อ มันบริโภคได้ของมันเอง
Mamma, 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 vad är det?
ไข่ค่ะลูก
Vad är det?
ไข่แดง ไข่ขาว
Vad är det?
แม่นางถาม ถามทั้งวัน
Va? Mamma, jag vill se.
ขม มากิน อิ่มแล้วค่ะ มาจากเสียหญ้าปอ หญ้ามัน เออ เด้อ อิ่มแล้ว กินซ้ำนี่แหละเขา อิ่มแล้ว ลูกๆ แซ่บๆ แล้วค่ะพี่น้อง กินอย่างกินไปโลด ก้าวข้าม กระโดด ปุ้ง ออกมา อยากกินอะไร อยากทำอะไร กินแซ่บไป ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ 9 นาที เผ็ด